ไปเอามาแต่ใส่
บักนาว
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MU NINE Channel นะครับ
บักนาว
วันนี้เรามาดู
โอ้ย
บ่าวนุกับ
เอามาแต่ใส่
แม่นะครับทำอะไรเนาะ
พอแล้ว
แม่นอยู่เนาะ อ้าวซิมซิม
เอ้าเสร็จแล้วปะ
เอาเค็มๆก่อนนะวะ
นี่นะครับ
ว่าอย่าเฮ็ดเค็มได้โอ้ยแสบตาเด้อ
ว้าหลายดีเลยเนี่ย
เฮ้ย
มันนี่ไปซื้ออยู่นี่กับบ้อนเป็นพันผมว่าเนี่ย
บ่ว่าแล้ว
อืม
พันนาลีละร้อยหนึ่งพันหน่อยๆนึง
โลละแพงเนาะ มือนี่ร้อยหนึ่งได้หยุมหนึ่งครับ <laughs> นี่น้ำตลาด หยุมละร้อยนะครับ
บอกจ่าอาฟ้ามาเด้อ
จ่าอาร์ตถ้าได้ดูคลิปนี้อยู่ ฟังภาษานะภาษาฝากอะไรถึงจ่าอาร์ต
อ่าฟ้าวมาเด้อฟ้าวมาเด้อบ่ทันไข่มดแดงน้ำหมูเด้อ
ท่านไข่มดแดงเด้อ
อย่าลืม
ซื้อซื้อหยังมานำก่อน
อย่าลืมเฮ็ดกับผักหวานเด้อเมื่อคืน
เออเห็ดกับผักหวานเด้อ จ่าอาร์ต
แล้วก็ผักอีตูเด้อ
เห็ดผักหวานผักอีตูนะครับสามอย่างนะครับจ่าอาร์ตกับหมวดปามรับทราบด้วย
แมน ที่ยังเหลือน่าจะหลายกว่านี้
พรุ่งนี้นะครับ อย่าลืมเด้อจ่าอาร์ต
น่าจะเปลียงกันไหม
อยู่ตลาดไอ้ห้วยเกิ้งนะแวะซื้อเลยเด้อเยี่ยมนู่นนี่
มือมาอืมเอา
นัวเลยวะ
นั่นว่าแล้วคือเสียงเพชรให้บัดนี้
บ่เผ็ดละ
อืม
ตำมาทั่วบ่ตำทั่วบ่
เผ็ดเอาสิ
ตำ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 
แต่ว่าบ่เผ็ดว่ะ
เดี๋ยวตำมาทั่วนะ
เนี่ยตำทั่วเนาะ
พริกลงอีก
อ๋อ
นี่ครับ
ถ้าสิกินเผ็ดน่ะตักใส่จานเพื่อเด็กน้อยนี่แม่
นุกับแม่กำลัง
กินอยู่
ชุลมุนนะครับอยู่ในครัวนะครับตอนนี้
ตักใส่จานแล้วก็เอาพริกใส่ค่ะจะกินเผ็ด ป้าลุงเสือเราตำมาพริก
เอาซิมซิมซิม ช้อนซิมนะ
เอา
โอ้ยเดี๋ยวก็สิว่าข่อย บ่ใส่เลยเอาโลด
เป็นยัง
มีเป็นเผือหรอก
โอ้
เป็นยังไงครับเป็นยังไงเอา ใส่จานเลยโอ
แม่น้อยู่
ไม่ต้องปรุงนะครับ ระดับ
แซ่บแล้วอันบ่
เชฟนุ
เดี๋ยวล้างมะถั่วก่อน ไป
ไปแล้วครับคุณ
ไปแล้ว
หลังห้องเลยครับหลังห้องหลังบ้าน
ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวภาษาจะตำไอ้ถั่วอีกปะ
ตำ
นี่นะครับเมนูเย็นนี้นะครับกับลวกผักขานะครับเขาเจ้าเอื้อนผักขาป่ะหรือผักเนา
ผักเน่าผักคาละแล้วแต่
แล้วแต่คนเลย
แรง
แล้วแต่ถิ่นฐานบ้าน บ้านผมก็เอื้อนผักขา
เมื่อคืนว่าสิพัดว่าบ่มีหมู มะถั่วไว้ก็เหี่ยวพัดอีก
นี่นะครับภาษาก็ถ่ายนะครับคลิปภาษาอีกคลิปหนึ่งนะครับเข้ามาดูด้วยนะครับภาษาลงคลิปเยอะมากนะครับแต่ละวันเอ็ม เอ็มเข้ามาจอบเบิงอยู่นะครับจอบเบิงทุกวัน
จอบมันบ่โอ้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
แปดนาทีวะแปดนาทีวะ
หก
โอ้เอาเอามักหกวะ
เอาให้ฮอดแปดบ่
เอาแปดเลยป้า
บ่
ยังว่างโฆษณาได้อืม
ตัด วางจังไดบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ
เห็นป้าไทยตั้งหกไหม ได้หลายคลิปนะครับภาษาไทยแต่หกนาทีถ้าแปดนาทีมันก็จะวางโฆษณาได้
เอาเอาให้ฮอดแปด
นะครับ
บ่ได้วางจักเทื่อแล้วปล่อยโลดเลย
แอดบิ๊กเดี๋ยวบ่เห็นให้บ่
จะโฆษณาอยู่หม้องใด
หนูว่าได้สอนบ่
บ่
<laughs> หนูสอนแม่เฮ็ดนะหนู นี่เป็นเบื้องหลังภาษานะครับ
ที่บอกว่า แล้วก็จะมีตำถั่วนะคะ
ตำถั่วอีกหนึ่งเมนูนะครับ
อีกเมนูนะคะ ตำถั่วตำถั่ว
ขอจากตอนนะ กินสดๆนี่นะครับ
มันเหี่ยวแล้ว
ถั่ว
สดแล้ว
ปลอดสารพิษ
อืม ซื้อมาจากบ้านกำละสิบบาทห้างนึง
เมนูเย็นนี้นะครับ แล้วเราไปหา สองพี่น้องครับทำอะไรกันวะ เป็นยังกันเนาะนี่สองพี่น้อง
กินน้ำโพก
แอดบิ๊กไม่พูดเหมือนงานวันเกิดเลยอ่ะงานวันเกิดก็บอกเก่งเนาะ
เจ็บท้อง
วันพระบ่มือเนี่ย
แม่น
ขึ้นเฉพาะวันพระ โอ้หย่อนมุกเพียบเลย มุกมาจาก ติ๊กต็อก ทั้งนั้นนะครับ แซ่บปะ
ยอด
น้องสมเกียรติขึ้นไลน์นะครับเมื่อกี้เห็นเด้งเตือนครับ อืม อากาศยามเย็นนะครับหลังบ้าน ได้นะ วงโคจรกัน วงโคจรกันนะครับห้านาทีแล้ว อีกสาม ขอบคุณครับ กินเบิร์ดนี่เป็นเบาหวานพอดีนะครับกินอยู่คนเดียว
จ้างเขาบ่เป็น
เอาให้แม่น้ำเนี่ยเอาพอแล้วพอ
แล้วบ่กินตรงนี้แม่
พอพอพอมันจะล้น <laughs> นี่ครับเป๊ปซี่นะครับ หรือว่าครก
จางอยู่มาแม่ ไม่จางอยู่ป่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเฝ้าอันนั้นร้อยมันสิมันสิเข้ม
ปรุงเพิ่ม
ย่างเยาะน้ำปลาจะหน่อย
อืม
อืมไปเลยยังอ่ะ
ทำแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์นี่เป็นบรรยากาศหลังบ้านนะครับเอาเดี๋ยวพาเดินไปหลังบ้านน้ำมันแรงเลย รถก็จอดนี่นะครับตรงป่ายาง
ไปตามหมักมุ่นที่ดีเนี่ย
ตามเลยบ่
นี่ครับ
ไปยังมองเลย บ่ได้ไป
จ้าไปอยู่ไปกินอะไร
ก้อยข้าวหมูแดง
บรรยากาศยามเย็นนะครับ
ไปนั่นร้านนั่นไปแล้วมันหมด ลุงปูฝากน้ำมันใหม่มันอยู่แล้วเป็นห่วง
ป้าแตน นุไปภารกิจด่วน
เอาเอาไปจ้อยบัดเดี๋ยวนี้
นุไปภารกิจด่วน
ถือไปใส่
อ๋อมันแถวจะไปกินตั้งหนา
เอาป้าไปกินเลยจังตังไหมยังตังไหมค่อยตังไหม
ไปตามหน่อยแล้วกันไป
เอาลงไป
คนเด้อมาแกะเอาไปเล่นบัดแล้วน้ำมัน
นั่นแหละ แต่ว่ากล้องเกิดมันไม่ใช่ว่าฉันอยู่ง่ายโอ้เดียว
นุไปภารกิจด่วนนะครับ
มันไม่เห็นตาเลยครับบอก
ไป
ไปด้วยไหมเนี่ย
ไปเดี๋ยวตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวกินโค้กก่อนแก้วนะ
หาไปเอาซอส ได้คอนเทนต์เลย
โอ้ยไปเอากองเกิดเขามาเล่นบัดแล้วบาทนี้ โอ้ยตากันตายายงานบาทนี้
ตรงนี้ตามนู่นนี้ไป
ไปไปเบิ้งมันแน่ เบิ้งน้ำมัน
โยกโยก อ่านู่นนี่จะไปไหนเนาะยามค่ำคืนครับเมื่อค่ำมืดๆจะไปไหนเนี่ย ไปใส่ครับไปใส่ครับสัมภาระ
ไปตามน้องน้ำมนต์ครับ
อ่าเอาไอ้นั่งก่อน
บ่ได้ไปงาน
ยังยังยังตัวยัง
มาแต่ไหน
ยังตัว
เราติดเรื่องเลย
เรื่องยังอีก เอาช่างไอ้ที่เหลืองอีกตัว
ก็แลนเร็วขนาด
เอารถคือวูบอ่ะรถคือวูบ
แรกแลนเร็วขนาดไหน
บ่าวนุภารกิจด่วนนะภารกิจด่วน ไปหาน้ำมนต์นะครับ ป้าแตนบอกค่ำแล้วนะครับต้องไปตามน้องกลับ
โอเคอะไร
เป็นบรรยากาศบ้านกกอกนะครับตอนคืนครับ
มดไงรักแกมอไซค์
อยู่ใส่ล่ะไปหาใส่
ต่างว่า
อ้าวปกติจะอยู่นี่บ้านบ่
ว่าเด้อ
ไม่มีนะครับบ้านย่าชีไม่มีนะครับ
แหม เห็นมันแล้วเห็นมันแล้ว
นี่ไงเจอแล้วนะครับมาเจอแล้ว
กลับบ้านครับพ่อให้มาตาม
อ่า
ไปไหนมาครับ
กลับด่วนครับกลับด่วน
เล่นสงกราน
เอ อ ก็คือว่าไปส่งการ
<laughs> สงกรานต์นะโหมาเล่นสงกรานต์นะ
เซอร์เวย์ปะ
จังมาจังมาเทียเดียว มาเจอเจอตัวแล้วเจอตัวแล้วนะครับน้องน้ำมนต์นะครับ
เปียกหมดแล้วเออเออเออมาเสียใจกัน
เครื่องแห้งเครื่องแห้ง
เบื้องเปียก
น้ำหมดน้ำหมดเดี๋ยวเติมก่อนเดี๋ยวเติมก็กลับ
โดน โดนแน่โดนแน่กลับบ้านเนี่ย
ขี่รถไหมขี่รถมอเตอร์ไซค์ไหม
โดนแน่เดี๋ยวไล่
มามามาขี่มอเตอร์ไซค์ไปพร้อมกันเนี่ย
ขึ้นรถด้วยขึ้นรถไหม ขี่รถกลับ
ฮะ
เดี๋ยวขอเติมน้ำก่อนนะค่อยกลับ
ถ่ายก่อนถ่ายก่อน
การไม่ทางดี
ถ่ายก่อนถ่ายก่อน เนี่ยเติมน้ำก่อนนะครับลีลามากนะครับ สำหรับหัวหน้าแก๊งจำปา
ไปเด็ก
งั้นไปเลยเนี่ย
เด้อ
นี่ครับรอน้ำมนต์นะครับน้ำมนต์เข้าไปเติมน้ำแล้วก็จะกลับนะครับถ้าไม่ได้ตัวป้าแตนไม่ให้กลับนะครับ ต้องได้ตัวขึ้นรถไปด้วยนะครับ ไปเติมบ้านก็ได้มน ฮะ
โดนแน่
มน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 มาโทรศัพท์โทรศัพท์
พี่นุ
ยิงพี่นุได้ยิงพี่นุได้
อย่าหาทำ ไม่ขึ้นรถเหรอ
มาขึ้นรถไหม
ไม่ว่าสั่นนะ
เอา
ไม่ไม่ไม่
ไอ้ขี้ไรดากไหม ไม่ยอมขึ้นรถนะครับชอบวิ่งนะครับ
ออกกำลังกาย
ปิดปิด
ถือไม่แส่น้ำก้นเลย
อ๋อ
โอ้ถือปืนอันตรายเลยนี่
นี่ครับน้ำมนต์วิ่งนะครับวิ่งวิ่ง สงสัยมาจากหนาเวทีป่ะ
เนี่ยสิไปแถวนั้นเหรอ
เออเพราะว่าเดินมาจากฝั่งโน้นนะครับ มีงานครับเย็นนี้มีงาน
ออกกำลังกาย
รอติดตามบ่าวนูนะครับหน้าฮานแน่นอนครับวันนี้ บ่าวนูต้องมีหน้าฮานนะครับ
น่าจะหลุดเยอะนะครับโอ้
เออมนมนมนเปียกเปียกมน
เฮ้ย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 อย่ายิงกัน
มนมน มนฉลาดมันยิ่งขึ้นฟ้าเอาขี่มาชนมาดิ
ก็ยังทุ่มปล่อยตะกี้นะดักนี่กัน ดึกก่อนเลยพอขี่รถมาดิดึกของมาก่อน
นี่นะ
มาหอดพอดีเลย
มาแล้วบ่าวนุเปิดประสบการณ์นะครับ
ประมาณจังหาสิบเมตรนี่ดึกไปเลยพี่รถเพื่อนจะหอดลงมา
เป็นการกะระยะเนาะ
พอดีเป๊ะพอดีเลย
น้ำมนต์วิ่งครับวิ่งครับ
ไม่แล้ว
เมื่อย
รอเลย
ไม่แม่เป็นห่วงไง
เนี่ย
ต้องไปพร้อมกัน
สิมายิงด้วยกัน
มาแล้วมามาแล้ว
ดึกดึกดื่นดื่นนะครับดึกดึกดื่นดื่นไปไหนมาไปในเวทีหมอลำมาเหรอครับ
เออ
ใช่
นั่นมาแล้ว
เวทีเวทีเวทีใหญ่ไหม
ใหญ่อยู่
ป้ามาสีดเกือบกัน
มน มนจะไปเต้นเหรอ มนเกือบเกือบเกือบมนจะไปเต้นเหรอ
ฮะ ไม่
เกือบเกือบมันยิ่งใส่เกือบสกอร์มันยิ่งอมน้ำอยู่
เดี๋ยวเกือบลบเลย
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วจะเข้าหน้าบ้านหรือหลังบ้าน
มาบ้าน
ไปหน้าบ้าน
ถึงไม่แส่ได้แท้บัตร
โอ้ย
เยอะเยอะ
เฮ้ยนั้นเลยเหรอ
แน่ว่าไม่แส่แล้วยิงกันเลย
มาแล้วนะครับเด็กชายน้ำมนต์นะครับ
โดนเหรอโดนไม่ใช่เหรอโดนไม่ใช่เหรอ
เออ
โดนแน่นอนพ่อรอแล้วไม่แซ่พ่อรอแล้ว
โดนไม่ใช่เหรอโดนไม่ใช่เหรอ
โดนแล้วตอนนี้นะโดนเต็มกางเกงแล้วตอนนี้นะเปียกแล้ว
หนึ่ง
หัวหน้าแก๊งจำปานะครับ ไม่ได้ตั้งซื้อให้ซื้อแก๊งมา
เอาไปอยู่ต้นจำปาไงเหลือง
บอ
เขาเรียนอยู่ต้นจำปาตอนมือน้องเฮีย
มาแล้วมาแล้วน้องใครลำอยู่นั่นน่ะ
เมียงอันนั้นดิซีซี
น้องผู้เดียวเลยวะ
บริเวณนี่บ่นอโจเนี่ยเราหาอวยรถกลับนี่แล่นแล้ว
อย่านะห้องไปก่อน
<laughs> แต่คอยแนมอยู่เลยมาเลย มุบรถบาทหนึ่ง
เราไปล้างเท้าก่อน
นี่นะครับถึงแล้วนะครับ ถึงบ้านแล้วเนาะน้ำมนต์ถึงบ้านแล้วครับ นี่ก็เป็นภารกิจของบ่าวนุที่ได้รับจากป้านะครับ
เมื่อนี้ไปเล่นค่ำกันนะเมื่อนี้ สองสามมือมานี่
ฮะ
สองสามมือมานี่ไปเล่นค่ำกันนะ
อืม
เด็กเจ๊
โอ้ นิ่งนิ่งนิ่งโอ้หมาเห่านะครับไม่คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ